กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเต้นประกอบเพลงลมเพลมพัด
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะมาพบกับคุณครูจุ๋มในวันนี้ค่ะเช่นเคยค่ะวันนี้จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมสนุกๆก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันค่ะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเต้นลมเพลมพัด แต่วันนี้ถ้าคุณครูเต้นคนเดียวแล้วก็เด็กๆทางบ้านเนี่ยจะเหงาเกินไปวันนี้คุณครูเชิญคุณครูสองท่านนะคะมาเป็นเพื่อนกันค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้คุณครูตุ๊กและคุณครูแอนนะคะจะมาพาเด็กๆเต้นไปด้วยกันค่ะเด็กๆพร้อมไหมคะผู้ปกครองด้วยนะคะเชิญยืนขึ้นมาเลยค่ะวันนี้จะพาเต้นลมเพลมพัดค่ะแต่ ฟังสัญญาณนะคะว่าลมเพลมพัดของเราเนี่ยจะพัดแบบไหนพัดอย่างไรอ่ะมาเริ่มที่คุณครูแอนนะคะขอคุณครูแอนนะคะเป็นตัวแทนทางผู้ปกครองนะคะเต้นไปด้วยกันถ้าคุณครูบอกว่าลมพัดอะไรฉันจะบอกให้พัดผู้ปกครองทุกท่านเอ่ยท่าของผู้ปกครองเป็นอย่างนี้ค่ะ
ถ้าผู้ปกครองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สลับกันสองฝั่งแบบนี้
ค่ะถ้าคุณครูบอกว่าพัดผู้ปกครองเอ่ยทำตามคุณครูแอนนะคะไปพร้อมๆกันนะคะมาทางคุณครูตุ๊กค่ะตัวเล็กๆแบบนี้คุณครูขอเป็นตัวแทนของเด็กๆนะคะเด็กๆน่ารักทุกคนเลยค่ะถ้าบอกว่าพัดเด็กๆที่น่ารักทุกคนเอ่ยพัดแบบนี้ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะเด็กๆผู้ปกครองด้วยนะคะทำไปพร้อมกันนะส่วนคุณครูขอเป็นตัวแทนคุณครูใจดีทางโรงเรียนค่ะจะพัดแบบนี้นะคะถ้าบอกว่าพัดคุณครูทุกท่านเอ่ยพัดคุณครูเอ่ยพัดแบบนี้ค่ะแต่เด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองทางบ้านพัดไปด้วยกันนะคะพัดแบบนี้ค่ะ ฟิว แบบนี้นะคะ อ่ะถ้าเรารู้แล้วสัญลักษณ์ของเราท่าทางของเราทราบแล้วเรามาร้องเพลงแล้วก็เต้นไปกับเพลงเพลงนี้เลยค่ะ เด็กๆแล้วผู้ปกครองทุกท่านยืนขึ้นเลยค่ะ
ลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเอ่ยลมพัดอะไร ลมเอ่ยลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ พัดผู้ปกครองทุกท่านเอ่ยลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเอ่ยลมพัดอะไร ลมเอ่ยลมพัดอะไรฉันจ จะบอกให้ พัดเด็กๆที่น่ารักทุกคนเอ่ย
ลม
เพลมพัดและโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเอ่ยลมพัดอะไร ลมเอ่ยลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ พัดคุณครูคนสวยเอ่ยลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเอ่ยลมพัดอะไร ลมเอ่ยลมพัดอะไรฉันจะบอกให้
พัดเด็กๆและผู้ปกครองที่น่ารักทุกคนเอ่ย ทำได้ไหมคะ เด็กๆและผู้ปกครองนะคะขอเชิญมาสนุกร่วมกันร้องไปกับเพลงเพลงนี้นะคะและในวันเปิดเทอมนะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเต้นด้วยกันที่โรงเรียนค่ะวันนี้นะคะฝากคลิปนี้ไว้นะคะขอส่งความสุขให้กับทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ